โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร Hive นะครับหนึ่งในระบบการล็อกอินของทางเกม com to us นะ ที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องเอาบัญชี Hive ไปเชื่อมต่อกับกระเป๋า C two X นะครับ ใครที่ได้ดูคลิปที่ผมสอนวิธีการสร้างกระเป๋ามา หลังจากที่ดูไปปุ๊บก็จะมีบางคนงงๆนะว่า เอ๊ะทำไมมันสมัครบัญชี Hive ไม่ได้นะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมาสมัครแยกก่อนนั่นเองนะครับ เวลาที่เราสมัครเข้าไปในกระเป๋าเนี่ย เราถึงจะใช้ตัวอีเมลล็อกอินเข้าไปได้ง่ายๆ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครเจ้าตัว Hive ตัวนี้กัน ก่อนที่เราจะไปเชื่อมกับกระเป๋าในอนาคตนะครับ ซึ่งการสมัครผ่าน Hive เนี่ย มันจะมี สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกคือเข้าไปผ่านเว็บไซต์สมัครของ Hive โดยตรงเลย ส่วนช่องทางที่ สอง ก็คือการสมัครบัญชี Hive ผ่านเกมในเครือของ com to us นะครับ คือเวลาที่เราเข้าไปในเกมเนี่ย หรือว่าเวลาที่เราผูกบัญชีในเกมเนี่ย มันจะมีตัวเลือกนะครับ ให้เราผูกบัญชีหรือว่าล็อกอินด้วย Hive อยู่นะ ตรงนี้เราก็สามารถมาสมัครเจ้าตัวบัญชีได้ที่ทางนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งผมแนะนำเป็นทางที่ สอง มากกว่า หรือก็คือการสมัครผ่านทางเกมมากกว่า ถามว่าทำไมถึงแนะนำทางเกมไม่แนะนำผ่านทางเว็บไซต์หลักใช่ไหม ก็คือจริงๆคลิปสอน Hive เนี่ยผมทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นผมได้ลองทำสมัครผ่านตัวเว็บไซต์โดยตรงของ Hive นะครับ แต่ปรากฏว่าพอถึงขั้นตอนยืนยันอีเมลเนี่ย มันดันขึ้น temporary error นั่นเองครับ แต่ว่าพอมาเป็นการสาธิตครั้งที่สองเนี่ย ผมได้ลองสมัครผ่านตัวเกมของ com to us ดูอย่างเกม อันนี้เป็นเกม Summoner War Lost Centuria นะ ปรากฏว่าพอผมสมัครผ่านตัวเกมเนี่ย มันดันไม่ขึ้น Error ครับ เวลาที่เรากดยืนยันอีเมลเนาะ เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้มาสมัครโดยตรงผ่านทางเกมก่อนดีกว่า อย่าเข้าไปผ่านเว็บเลยนะครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กของเขาอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็มาทำผ่านเกมก่อนเนอะ จะได้แบบว่าไม่ต้องใช้หลายอีเมล เผื่อบางคนมีอีเมลแค่อีเมลเดียวอะไรเงี้ย พอขึ้น Error ไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันก็จะใช้ไม่ได้อีกนะครับ คือของผมเนี่ยมันขึ้น Error แล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน คือพอเรากดยืนยันอีเมลไปแล้วใช่ไหมครับ มันขึ้น Error เนาะ แล้วเรามากดยืนยันอีเมลอีกรอบนึง มันดันบอกว่าอีเมลที่เราเพิ่งสมัครไปเนี่ย ถูกใช้งานแล้วเว้ยทุกคน แล้วพอเราเอาอีเมลที่เราไปสมัครผ่านเว็บไซต์เนี่ยมาสมัครผ่านในแอปอีกใช่ไหม มันดันขึ้นว่ากรุณายืนยันอีเมลก่อนเว้ยทุกคน ซึ่งเราอะยืนยันอีเมลไปแล้วใช่ไหม แต่ในเว็บไซต์ที่เราสมัครไปอะมันดันบอกว่าอีเมลถูกใช้แล้ว มันเหมือนกับมันวนลูปอะครับ คือเว็บไซต์ก็บอกว่าอีเมลนี้ถูกใช้แล้ว ส่วนทางเกมเนี่ยมันก็บอกว่าอีเมลเนี้ยยังไม่ได้ยืนยันนะเฟ้ยอะไรเงี้ย อ้าว แล้วสรุปว่าเราจะทำยังไงใช่ไหม เพราะเราก็กดยืนยันอีเมลไปแล้ว แล้วมันบอกว่ามันดันถูกใช้แล้วแทนอะไรเงี้ย เออ อาจจะงงๆหน่อยนะ เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปโหลดเกมอะไรก็ได้ครับของทางค่าย com to us แล้วก็เลือกล็อกอินผ่าน Hive แล้วก็มาสมัครผ่าน Hive ก่อนนะครับผม โอเค เราจะมาสมัครให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ อันนี้เป็นหน้าล็อกอินนะครับ ก็คือให้เราใส่อีเมลของเราเพื่อล็อกอินเข้าไปเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่มีอีเมล หรือว่ายังไม่ได้มีบัญชี Hive ก็กดตรงสมัครที่อยู่มุมขวาบนนะ อ่ะเขาก็จะถามข้อมูลเราตามนี้ครับ ถามอีเมลเนี่ย ถามชื่อเล่น ถามรหัสผ่าน ถามเพศ แล้วก็ถามปี แล้วก็เดือนเกิดนะ ก็ให้เรากรอกไปตามนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านเนี่ย เราต้องทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดด้วยนะ ก็คือจะต้องมีตัวภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์สักหนึ่งอย่างเนาะ แล้วก็ความยาวของรหัสผ่านเนี่ยต้องอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบหก ตัวอักษรนะครับ น้อยกว่านั้นหรือว่ามากกว่านั้นก็ไม่ได้นะ อ่า ทีนี้ใส่เพศกัน ปั๊บ แล้วก็ใส่ปีเกิดเดือนเกิดอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลเท็จของผมนะ ผมไม่ได้เกิดเดือนนี้จริงๆ แล้วก็ไม่ได้ชื่ออายาคาเซด้วยนะครับ โอเค พอเราใส่ครบแล้วปุ๊บก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ทีนี้ก็กดสมัครได้เลย ถามว่าจำเป็นต้องติ๊กถูกตรงนี้ไหม อันนี้ถ้าใครอยากรับข่าวสารเกม หรือว่ากิจกรรมล่าสุดของทางค่าย com to us เนี่ยก็กดได้ แต่ถ้าใครแบบเออรำคาญอีเมลเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ เขาไม่บังคับให้เราติ๊กนะ โอเค จากนั้นนะครับก็ให้เรากดสมัคร พอกดสมัครปุ๊บใช่ไหมครับ เขาจะบอกอย่างนี้นะขึ้นมา บอกว่าส่งอีเมลยืนยันไปแล้ว โปรดทำตามขั้นตอนยืนยันอีเมลเพื่อทำการสมัครให้เสร็จสิ้น ตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยออกมา แล้วก็เข้าไปในบัญชีอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าการสมัครเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น Gmail เสมอไปนะครับ เป็นตัว Outlook ก็ได้นะ เออ ถ้าใครรู้จัก Outlook เนี่ยมันจะเป็นเมลของทางค่าย Microsoft นะครับ อ่ะ มันมีอีเมลมาเนาะ อีเมลประเภทใหม่จาก Hive ก็กดเข้าไปดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อีเมลของใครมันมันจะอยู่ตรงประมาณเกี่ยวกับโปรโมชั่นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ คืออีเมล Hive เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่อีเมลหลักของทาง Gmail นะครับ ให้มาดูตรงการส่งเสริมหรือว่าโปรโมชั่น มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ สมาชิก Hive ยืนยันอีเมลและทำการสมัครให้เรียบร้อยนะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ทำการกดยืนยันอีเมลนะครับ อ่า นี่ เขาก็จะบอกว่ายืนยันอีเมลเรียบร้อยนะครับโปรดเข้าสู่ระบบเพื่อ sync บัญชีของคุณ ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าถ้าคนที่สมัครผ่านเว็บไซต์เนี่ยมันจะเป็นปัญหา มันจะขึ้นว่า temporary error และเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งระวังให้ดีนะครับ ถ้าจะสมัครให้ย้ำอีกทีว่าต้องมาสมัครผ่านทางเกมในเครือของ com to us นั้น เพราะตอนนี้การสมัครให้ผ่านทางเว็บไซต์มันมี error นะครับ เรื่องของการยืนยัน ถ้าเรากดยืนยันแบบเมื่อกี้ทางเว็บไซต์ปุ๊บ ตรงหน้านี้มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ครับ มันจะขึ้น error นะ อ่ะ พอเราได้รับแบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็กลับเข้าไปในเกมอีกครั้งนะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงคำว่า login นะครับ ตรง login เนี่ยมันจะไม่ขึ้นเป็นปุ่มใหญ่นะ มันจะอยู่ตรงหัวข้อที่สามครับ ที่เขียนว่ากรุณา login ถ้าคุณผ่านขั้นตอนยืนยันตัวตนเสร็จสมบูรณ์แล้ว อ่ะ ก็ให้เรากดตรงตัวอักษรสีฟ้าที่ขึ้นว่า login เนาะ อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เราวางที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ เข้าไป อ่ะพอเราใส่เสร็จปุ๊บก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เรียบร้อยครับผม ถ้าเกิดว่ามันเข้าสู่ระบบสำเร็จเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะ ก็คือแตะเพื่อเริ่มเกมสำหรับตัวเกมของ Summoner War Lost Centuria ตรงส่วนนี้ผมขอไม่เข้าเกมให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะนำ tutorial ที่เกมจะสอนเนี่ยมาไว้ในการทำคลิปรีวิวเกมนี้ต่อไป อันนี้ผมได้ทำการลองเข้าดูแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองการสมัครผ่านผ่านตัวเกมเนาะว่ามันเข้าได้จริงนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่น trailer ได้จริง ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูมาถึงจุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้กันด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ